ผมซื้อมาขายเท่าทุนผมก็ซื้อนะครับผมบอกเลย
พี่โตคะ รับซื้อรถราคาสูงกว่าที่อื่นจริงเหรอคะ
โอ้โหบอกเลยนะครับนะถ้ารถคุณสวยใหม่น้อยๆรถปีใหม่ๆนะครับผมซื้อมาขายเท่าทุนผมก็ซื้อนะครับผมโรคจิตผมชอบของสวยผมสู้ราคา
แล้วถ้าหนูอยู่ต่างจังหวัดพี่โตมีทีมงานไปซื้อไหมคะ
อ๋อมีครับต้องบอกนะครับพนักงานซื้อเรานะครับนะเกือบยี่สิบชีวิตนะครับแล้วเรายังมีเต็นท์พี่เต็นท์น้องนะครับที่รู้จักกันนะครับมี connection นะครับเยอะแยะครับทั่วไทยนะครับคุณจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับอุบลอุดรหนองคายเชียงใหม่เชียงรายยะลาปัตตานีนะครับเราไปซื้อได้หมดถ้าใครสนใจนะครับจะขายรถกับผมนะครับผมมีปักหมุด ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้นะครับ at sign นะครับ T Thailand ศูนย์ แปด ห้า ยี่สี่ ห้าหมื่นนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับนะผมวิ่งไปซื้อได้นะครับขอแค่รถคุณสวยรถคุณเดิมผมสู้ราคาฝากไว้ด้วยนะครับกับเราโตรถดีนะครับนะซื้อจริงจ่ายจริงไม่มโน อยากได้รถที่มี warranty หลังการขายนะครับทุกชิ้นส่วนฝากติดตามเราไว้นะครับกับเราโตรถดี